ที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียนั้นมันถูกโดรนพิสัยไกลโจมตีติดต่อกันวันที่ 5 แล้วครับและวันนี้ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่โดรนพิสัยไกลของยูเครนนั้นมุ่งหมายที่จะโจมตีกรุงมอสโกอีกครั้งหนึ่งและมันกำลังเกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับโดยเฉพาะปูตินนั้นดูเหมือนว่าเขาทำผิดพลาดทางยุทธศาสตร์อย่างร้ายแรงในการที่เอาอาวุธจำนวนมากผู้คนจำนวนมากนี่แหละครับที่สามารถทำสงครามได้กับทั้งโลกได้มาทำสงคราม3ปีกับยูเครนซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีทีท่าที่จะหามองเห็นชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันสถานการณ์ที่ปูตินตอนนี้กำลังถูกกดดันอย่างหนักโดยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนี่แหละครับในเมืองหลวงนี่แหละครับมันเป็นเสียงที่ดังที่สุดกำลังกดดันปูตินอย่างหนักล่าสุดมีรายงานการขึ้นบินของตู954ลำตอนนี้เดินทางถึงจุดปล่อยและก็ปล่อยขีปนาวุธ KH-101 โจมตียูเครนแล้วครับโดยเฉพาะที่เมืองหลวงกรุงเคียฟขณะเดียวกันมิก31ก็ปล่อยคินซานโจมตีกรุงเคียฟแล้วล่ะครับ